สวัสดีครับวันนี้ ไทยไปอยู่ที่ไหนปูที่นั่นดับนั้นดับปัญหาทั้งนั้นนะไทยไปอยู่ที่ไหน
เอามีกันนึงเหรอ
นี่กำลังจะมา
ตกโอ้ย
นี่มาตกปู ริมทะเล
เออลมลองไป
นี่ ริมทะเล เมือง Scarborough นี่ครับ
ได้ไหมคะ ได้นะคะ
นี่ครับกำลังมา
ไม่ได้เยี่ยอะไรเลยค่ะ
ตกปูกัน เนี่ยอยู่ข้างนี้
มือคุย
บอกแล้วว่าคนไทยไปอยู่ที่ไหนปูที่นั่นดับ เอาเชือกออกเยอะก่อนดิเดี๋ยวหลุดลงไปทั้งไม้นะ เออนั่นแหละนี่เนี่ยกำลังนี่สอนวิธีการเนี่ย
ได้แล้วเหรอมันคล่อง
มันคล่อง
พี่คะเอ้ยหนูคล่องทำไมอะลูก กูไม่ได้เอาแหเอาแหนกเอ้ยโคตรแม่งของไปทั่วไปแล้ว
ได้คิดว่าได้ปูได้อะไร
มันของค่ะ
ตกใจคิดว่าได้ปู
มันต้องใส่อย่างนี้เหรอวะ
เออนั่นแหละ
ถูกแล้วนั่นแหละ
ถูกแล้ว เออแล้วปูมันก็เข้าไปปูตาบอดขางนึงแหละ
เดี๋ยวเจ้าสิบอดเดี๋ยวเจ้าเดี๋ยว
โยนไปไกลที่เหรอเอออย่ามันไกลที่เหรอ
เนี่ย
เออ
สุดข่อยก็จะแม่นไหเนาะกับการตกกับปู
ได้10 ตัวได้ไปดองเลยเนาะใช้ส้มตำเนาะ
ก็ว่าแล้วกูได้ว่าคือเอาเหรอเอากูจะมาสู่ของมาตก
นี่ครับนี่กำลังหย่อนลงไปแล้วเนี่ย บอกแล้วคนไทยอยู่ในดับปูที่นั่นดับ
ไม่ใช่แค่ปูค่ะทุกอย่าง
ทุกอย่าง
everything
พูดถึงหอยแมงผู้ต้องไปของงนน่ะนู่น
ที่
ลงมาเก็บไปเลย
ว่าอะไรนะปูม้าบุกที่ไหนวะ
นี่ครับมากันครับนี่
มา
ไอประเทศอะไรสเปน
นี่ครับ
ไม่นั่งไม่ได้แม่หนูกลตก
เออนี่ครับมา
เป็นข่าวแล้ว
ครับนี่มานั่ง
ตื่นแล้วนี่น้ำตื้นอยู่นะ
เรามาตกปูกันครับ เพื่อจะไปดองใส่ส้มตำ
นกมัน มันดำได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
ได้ดิ
มันจะกินข้าวยังไงล่ะแม่
เออ
อย่ามาแย่งปูฉัน
นี่ครับ
บอกว่าตกเดี๋ยวกูแดก
ครับ อันนี้เป็นเขาฮะเหมือนเรือดำน้ำเลย ในเมืองเข้าไป เราตกปูครับ โอเคครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับให้ดูว่าดีบรรยากาศนู่นหาดทราย สวัสดีครับ
แล้ว